ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับตอนนี้ผมก็มี mission พิเศษนะครับ ได้รับภารกิจมาให้ไปถ่ายรูปรถนะครับ เนื่องจาก มีลูกค้านะครับเพิ่นอยาก เอารถไป return ออกคันใหม่นะครับผมก็เลยได้รับภารกิจมาให้ไป ลงพื้นที่ไปถ่ายรูปรถนะครับส่งไปให้เซลล์ก็คืออ้ายที่สนิทกันนะครับเพิ่นเป็นเซลล์ขายรถ อีซูซุนะครับแล้วก็รถฟอร์ดนะครับ ก็มีความน่าเชื่อถือนะครับเพิ่นก็อยู่ในวงการนี้มาโดนเติบนะครับก็ ถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญในเรื่อง เอ่อในเรื่องเกี่ยวกับรถนะครับ ถ้าผู้ใดอยากออกรถหรือว่าอยากขายรถมือสองหรือว่าจั่งใดก็สามารถติดต่อ อ้ายเลาได้นะครับเพิ่น ชื่อว่าไอ้เหน่งนะครับเพิ่นก็มอบหมายงานนะครับมาให้ผมเนาะพอดีว่าผมอยู่ใกล้พื้นที่นะครับตรงที่ ลูกค้าเพิ่นต้องการอยากจะ ขายรถนะครับหรือว่ารีรถเนี่ยนะครับ <coughs> พอดีว่าเพิ่นอยาก เอ่อเอารถอยากได้รถใหม่เนาะแต่ว่าสิเอารถเก่าตีเทิร์นนะครับก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใดกันเนาะเพราะว่าก็เป็น เทื่อแรกนะครับที่ผมมาเฮ็ดอิหยังแบบนี้นะเพิ่นก็ว่าถ้าเกิดว่าสามารถดีลกันได้เรียบร้อยเนาะแล้วก็หรือว่าถึงขั้นที่ว่าปิดการขายตกลงสัญญาหยังกันได้เรียบร้อยเพิ่นก็ สิให้ค่าขนมว่าซั่น ผมก็อยากกินขนมพอดีก็เลยเออรับงานนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้กินขนมผมก็เลยรับ quest นี้นะครับคือมาทำอิหยังแบบนี้เนาะผมก็บ่รู้คือกันว่ามันต้องเฮ็ดแบบใดนะผมก็เป็นเทื่อแรกก็ตื่นเต้นจักหน่อย อาจจะเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะว่าก็ ด้วยความที่บ่เคยเฮ็ดอาจจะใช้คำศัพท์ที่บ่ถูกต้องนะครับผมก็ แต่ที่แน่ๆก็รู้แค่ว่าลูกค้าคนนี้นะครับเพิ่นอยากเอารถเก่าเพิ่นเนี่ย ไปเทิร์นเอารถคันใหม่อิหยังประมาณนี้ครับ
Wow.
แต่ว่าในศัพท์ทางการของคนที่อยู่ในวงการอีหลีเขา เว้ากันแบบใดคุยกันจั่งใดผมก็บ่รู้นะครับก็คือจั่งว่าล่ะครับผมมัน ตะเสียจานอยู่นะครับต้องสามารถเฮ็ดอิหยังได้ หลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับ บ่ว่าจะรู้แบบใดเราก็ต้องเรียนรู้นะครับเพราะว่าเราเป็นศิษย์อาจารย์ยูปนะครับ บ่รู้ก็ต้องรู้นะครับบ่เป็นก็ต้องเป็นบ่เก่งก็ต้องเก่งนะครับนี่คือ ลูกศิษย์อาจารย์ยูปนะครับต้องเฮ็ดได้
Wow.
ถึงแม้ว่าบางเรื่องนะครับเราอาจจะเฮ็ดบ่เป็นบ่เคยเฮ็ด แต่เราก็ก็แค่เรายังบ่เก่งเรื่องนั้นในตอนนี้แค่นั้นเองนะครับมันบ่ได้หมายความว่าเราสิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นนะครับบ่ว่าหยังนะครับเราก็ต้องเชื่อว่าเราสิเฮ็ดให้ได้นะครับ ถ้าเราเชื่อว่าเราเฮ็ดได้เราก็ เราก็สิเฮ็ดได้ครับผมก็บ่ค่อยเก่งในพื้นที่นี้เนาะเพิ่นก็บอกให้ผมมา อ่านั่งท่าอยู่ปากซอยว่าซั่นอยู่ทางเข้าวัดอิหยังสักอย่างนะครับผมก็เห็นผมก็จอดรถอยู่หน้าวัดเนาะตอนนี้ ก็บ่รู้ว่าแม่นหม้องที่เพิ่นหมายถึงหรือเปล่านะครับผมก็บ่รู้จักคือกัน ระหว่างนั่งรอก็เลย ถ่ายวิดีโอเฮ็ดคอนเทนต์ซะเลยนะครับ บ่ว่าเราสิเฮ็ดหยังนะครับเราก็อย่าฟ้าวดูถูกเจ้าของนะครับว่าเราเฮ็ดบ่เป็นดอกเราบ่รู้เรื่อง อันนั้นนี่เราก็เฮ็ดบ่เป็นเราบ่เคยรู้จักเราบ่มีนั่นเราขาดนี่นะครับเราบ่ต้องสนใจนะครับขอแค่เราเชื่อว่า เราสิเฮ็ดให้ได้นะครับเดี๋ยว
Wow.
เราก็สิพยายามหาวิธีทางเฮ็ดให้ได้นะครับเราก็อย่าว่าเจ้าของเฮ็ดนั่นนี่บ่เป็นบ่รู้เรื่องบ่เก่งนะครับ มันก็แค่ว่าเรายังบ่เก่งเรื่องนั้นในตอนนี้เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นในอนาคต บ่มีไผรู้ครับเราอาจจะเก่งเรื่องที่เราเคยบอกว่า เราบ่เก่งหรือว่าเราเฮ็ดบ่เป็นจงจำไว้นะครับ บ่ว่าเราสิเฮ็ดหยังเป็นบ่เป็นนะครับ ให้เราบอกเจ้าของไว้เลยว่า เราก็แค่ยังไม่เก่งเรื่องนั้นในตอนนี้นะครับ แต่ในอนาคต เราจะ พัฒนาตัวเองเราจะ ทำให้ได้นะครับประมาณนี้ครับการตามหาบ้านคนคนหนึ่งนี่มันก็ยากอยู่นะครับ โอ้ย ว่าหันผมก็ได้จอดรถถามคนในหมู่บ้านเนาะว่ารู้จักพ่อเวียงบ่ว่าซั่น อ่า ก็ไทบ้านงงนะครับถามบ้านใดบ้านใดก็บ่รู้จักนะครับจนได้มาพ้ออ้ายหนึ่งนะครับเพิ่นบอก เวียงบ่มีเด้ว่าซั่นมีแต่เหวียงพ่อใหญ่เหวียงว่าซั่น ตู้เหวียงว่าซั่น โอ้ย ผมเลยว่าสิบ่แม่นบ่ครับเป็นที่เพิ่น ติดต่ออยากขายรถอยากเทิร์นรถอิหยังนี่นะอ๋อเพิ่นมีรถอีซูซุว่าซั่น โอ้เรียบร้อยดีครับ กะ ในรายชื่ออ้ายที่เพิ่นส่งมาเพิ่นก็เขียนว่าพ่อเวียงเนาะ วอเอียงอเวียงเนาะครับเสผมอ่านว่าเหวียงมันก็คือสิบ่แม่นนะครับ สรุปว่าเป็นตู้เหวียงนะครับให้บ้านเอิ้นตู้เหวียงนะครับ มีรถอีซูคันหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งครับว่า ตู้เหวียงเราเป็นจั่งใด <laughs> โอเคนะครับสรุปผมก็เจอบ้านพ่อเหวียงแล้วครับก็บ่ได้อยู่ไกลนะครับอยู่ติดถนนใหญ่ ครับ พ่อเหวียงบ่ครับ <laughs> ผมก็ว่ามันอยู่ในเข้าไปในซอยเนาะ บ่ได้บ่คิดว่าติดถนนใหญ่บัดนี้ นี่บ่ครับรถ โอ้ มีเล่มรถบ่ครับขอถ่ายรูปนำแหน่ ครับผมตอนนี้ผมจะได้ตรวจเช็ค ถ่ายรูปรถไป ในขั้นพื้นฐานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ส่งรูปภาพไปให้หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เพิ่นจะพิจารณากันนะครับสิตกลงกันได้บ่เฮาก็ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันนะครับ ว่าผมจะได้ค่าขนมบ่นะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะครับ ที่ได้มองเห็นภาพ ที่ยังมีขนมกองอยู่ต่อหน้านะครับ แบบเต็มท่วมท้นอะไรแบบนี้ครับ ก็คือแบบ ค่าขนมผมมันก็แรงนะครับ รถเทรลเลอร์หนึ่งก็น่าจะบ่พอนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าผมจะได้ ค่าขนมหรือเปล่านะหรือจะมางานฟรีก็บ่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับผม ผมก็ได้ถ่ายรูปรถส่งให้ไอ้หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าเพิ่นจะดีลกันได้สำเร็จเนาะถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายตกลงยินยอมกันได้นะครับ ผมก็สิได้ทิปเป็นค่าขนมนะครับ เป็นค่าสละเวลาในการ หนีออกจากป่ายางนะครับมาหาขี่รถเลาะถ่ายรูปนะครับ ก็ตามนั้นครับผมถ้าผู้ใดสนใจอยากให้ผม ขี่รถเลาะไปหาถ่ายรูปรถบ้านใดก็ บอกได้นะครับผม สนุกสนานอยู่แล้วนะครับ ผม enjoy บันเทิงกับการขี่รถเลาะเล่นอยู่แล้วนะครับ เรื่องผจญภัยหลงบ้านหลงซองเข้าป่าเข้าดง ขออย่างเดียวนะครับ ขออย่าให้ไปตกบวกเราขี่รถไปต่อบ่ได้ก็พอนะครับ สำหรับกลุ่มลูกค้านะครับ ที่เพิ่นบ่ค่อยเข้าถึงไอทีนะครับเฮาก็ต้องให้ความสำคัญนะครับ ยุคสมัยจะเปลี่ยนนะครับ ทุกคนมีโทรศัพท์เล่นเน็ตเล่นโซเชียลแชท กันต่างประเทศ ต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดได้นะครับ หลายคนมันก็เป็นเรื่องง่ายนะครับก็แค่การ ถ่ายรูปรถส่งไปในแชทในไลน์นะครับ แต่ก็ยังมีกลุ่มลูกค้าบางคนเนาะที่เพิ่นคิดยากแล้วก็ซีเรียส นะครับ เพราะว่าเพิ่นเล่นแอปบ่เป็นเพิ่นบ่เข้าใจนะครับ ส่งรูปให้ผมแหน่ส่งแชทมาแหน่อิหยังซี้เนาะ สำหรับคนที่มีอายุหลายนะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดแม้แต่การจะเอา เอ่อกล้องโทรศัพท์เนี่ยครับมาถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้หรือว่า add ไลน์ด้วยเบอร์โทรด้วย ไอ ดี ไลน์อิหยังซี้ ก็ยังมีกลุ่มลูกค้าบางคนนะครับบ่สะดวกในการจะเฮ็ดแบบนี้นะครับ มันก็เลยต้องมีภารกิจนี้ขึ้นมาให้ผมเฮ็ดนะครับ ก็คือว่าล่ะครับ ถ้าเกิด กรณีนี้ลูกค้าเพิ่นเล่นเฟซเล่นไลน์สะดวกอยู่แล้วนะครับ ภารกิจนี้ก็คงบ่ส่งมาถึงผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่นเล่นได้เพิ่นก็ส่งไลน์ส่งหยังส่งรูปรถ ให้เซลล์ไปเรียบร้อยครับ มันบ่ต้องถึงที่ว่าต้องให้ผมมาถ่ายนะครับ ผมก็บ่ซีเรียสนะครับ ขอขอให้เพิ่น ได้ตามที่หวังนะครับ สำหรับมุมมองของลูกค้าเพิ่นอยากได้รถใหม่เนาะ อืม การที่เพิ่น จะเทิร์นจั่งใด แต่เพิ่นได้รถใหม่มาเพิ่นก็ย่อมพอใจนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างบ่ว่าจะคนซื้อหรือคนขาย เพิ่นก็ต้องตกลงกันนะครับ ยินยอมโอเคพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ สัญญามันก็สิสำเร็จได้นะครับ ผมก็ภาวนาหวังว่า มันจะสำเร็จนะครับ ผมเบิ่งจากลักษณะของพ่อเหวียงนะครับ ผมคิดว่าเพิ่นจะเพิ่นบ่น่าจะซีเรียสเรื่องราคานะครับ ผมว่าเพิ่นบ่ได้โฟกัสเรื่องขายได้น้อยได้หลายนะครับ ผมว่าเพิ่นโฟกัสเรื่องผมเพิ่นอยากได้รถใหม่มากกว่านะครับ อ่า เจตเจตจำนงของลูกค้านะครับก็แค่ เอออยากเบื่อคันนี้แล้วอ่ะอยากได้รถคันใหม่อ่ะ ก็บ่ได้อยากเอารถมาดูแลรักษาเพิ่มสองคันนะก็แค่อยากเอารถเก่าไปเปลี่ยนเป็นรถใหม่ก็แค่นั้นนะครับ ผมคิดว่าโอกาสที่ดีลนี้จะสำเร็จนะครับก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอกาสที่ผมจะได้ค่าขนมนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะจากที่ผมประเมินอ่ะ ถ้าเกิดผมบ่ได้นี่ ผมมี มีแต่หงิดใจนะ ผมมีแบบ มีเครื่องอ่ะ มีเครื่องไอ้เหน่งอ่ะ บอกเลย ถ้าถ้าไอ้เหน่งนะครับ ปิดการขายบ่ได้นะครับ หรือว่าเฮ็ดดีลสำคัญนี่บ่ได้นะครับ ผมมีเครื่องอะบอกเลย บอกไอ้เหน่งนะครับผ่านวิดีโอนี้เลยนะครับ ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะจบไปเพียงส่ำนี้นะครับก็ถือว่าเป็น mission พิเศษนะครับ เป็นภารกิจพิเศษ อ่านอกเหนือจากคอนเทนต์ที่ผมเฮ็ดนะที่ก็บ่แน่นะครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้นะครับ ที่ผมจะต้องมาหาขี่รถเลาะไปหาถ่ายรูปรถบ้านคนนั้นคนนี้นะครับ กะประมาณนั้นครับผมรู้สึกว่าจะเว้าเยอะเกินไปแล้วกะ จังใดกะขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมนะครับ ผมก็บ่รู้กันว่ามันจะมีประโยชน์บ่ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์แหละ บางที่มันอาจจะบ่ได้มีประโยชน์ แต่ว่ามันอาจจะมีกำลังใจนะครับ ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับผม บ๊ายบาย